สวัสดีนะครับทุกท่านผมอาจารย์เสกนะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ ในท่ามกลางช่วงเวลานี้นะครับก็เรียกว่าเกิดวิกฤตนะทางเศรษฐกิจการเงินไปทั่วโลกนะครับรวมถึงในบ้านเรานะพูดง่ายคือการทำมาหาเลี้ยงชีวิตเนี่ยยากขึ้นการหาทรัพย์สินเงินทองมาใช้จ่ายในครัวเรือนเนี่ยก็ยากขึ้นนั่นเอง ที่เราดูข่าวนะครับถึงเรื่องของหนี้สินครัวเรือนไทยเนี่ยที่อยู่ในระดับที่สูงนะครับต้องบอกว่า วิกฤตการณ์เนี่ยนะเป็นวิกฤตการณ์คล้ายๆกับกบต้มนะเราจะต้องเตรียมตัวนะรับมืออย่างมีสติ จริงๆแล้วในท่ามกลางวิกฤตเนี่ยสิ่งที่สำคัญเป็นเบอร์หนึ่งนะครับก็คือสติปัญญา มันใครที่ไม่มีเนี่ยต้องเจริญสติภาวนาให้เกิดขึ้นมา ศีลธรรมเนี่ยสำคัญที่สุดเลยนะครับในช่วงวิกฤต แต่ในความเป็นจริงของโลกปุถุชนเนี่ยนะผู้ที่เรียกว่ามีกิเลสหนาแน่น นะผู้ที่เรียกว่ามีธรรมอันอ่อนแอมีศีลธรรมที่ยังไม่เข้มแข็งเนี่ย ก็จะละเลยเรื่องศีลธรรมภายในจิตใจไปนะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วนะครับความเป็นปุถุชนเนี่ยก็คืออยู่ด้วยความโลภความโกรธความหลงโดยเฉพาะความหลงเนี่ยจะมีเยอะมีมาก นะส่วนถ้าเป็นกัลยาณปุถุชนนะก็คือปุถุชนชั้นดีหน่อยนะก็พยายามอยู่ในศีลในธรรมนะครับในภาวะวิกฤตแบบนี้ถ้าเป็นอริยชนขั้นต้นขึ้นไปมีศีลห้าบริบูรณ์แล้วเนี่ยก็ยิ่งเรียกว่าดีใหญ่เลยเพราะว่ามีที่พึ่งทางใจในท่ามกลางวิกฤตนะขณะนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามองเห็นอย่างนี้เนี่ยในโลกความเป็นจริงของโลกปุถุชนซึ่งโลกนี้ส่วนใหญ่คือปุถุชนนะ อริยชนจริงๆผู้ที่มีศีลห้าบริสุทธิ์บริบูรณ์เนี่ยเป็นส่วนน้อย ที่ผมพูดนี้ไม่ได้พูดตามอัตโนมัติความนึกคิดตัวเองนะแต่ว่า พูดกล่าวอ้างจากสิ่งที่นะพระอานนท์ได้ถามพุทธเจ้า ถามพุทธเจ้าว่าบุคคลในโลกนี้เข้าใจลึกซึ้งถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าของพระพุทธองค์เนี่ยมากน้อยแค่ไหนพุทธเจ้าจึงยกให้ฟังว่าผู้ที่เข้าใจลึกซึ้งถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยมีแค่เขาโคนะ เขาโคก็คือเขาวัว วัวตัวหนึ่งมีสองเขาแต่ผู้ที่ไม่เข้าใจคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยนะผู้ที่เป็นปุถุปุถุชนผู้ที่นะยังเป็นปุถุชนอยู่มีกิเลสหนาแน่นเนี่ยมันเยอะเหมือนขนวัว หรือพูดง่ายคือนะพระอานนท์ก็ถามว่าแล้วบุคคลที่จะไปสู่สุคติโลกสวรรค์ นะหลังจากลาจากโลกนี้ไปเนี่ย นะมันมากน้อยแค่ไหนก็คือเท่ากับเขาโคแหละ ก็คือเขาวัวสองเขาแต่จะหลั่งไหลลงสู่กำเนิดอบายเนี่ยมันเยอะเหมือนขนน่ากลัวไหมล่ะ เพราะฉะนั้นด้วยข้อเท็จจริงประการนี้นะครับทำไมผมบอกว่าในท่ามกลางวิกฤต ในปัจจุบันนะเรื่องของการเอาตัวรอดเศรษฐกิจปากท้องนะการหาทรัพย์สินเงินทองนะเรื่องหนี้สินเนี่ย ผมเชื่อว่านะศีลธรรมในใจคนส่วนใหญ่เนี่ยจะลดลง นะในช่วงวิกฤตเนี่ยจากวิกฤตเนี่ย มันเราเองเนี่ยจะต้องพึงระมัดระวังให้ดีทำไมเราถึงเห็นข้อมูลข่าวสารว่า call center เต็มไปหมดเลยโทรมาหลอกลวงล่อลวงการลงทุนบ้างหลอกลวงล่อลวงนะครับสิ่งต่างๆนานาบ้างที่อาศัยความหวาดกลัวบ้างที่อาศัยความโลภความโกรธความหลงในจิตใจมนุษย์บ้าง เห็นไหมครับมันเป็นตัวสะท้อนเลยนะว่า ศีลธรรมในใจคนส่วนใหญ่จะลดลงจากวิกฤต รวมถึงเราเห็นความรุนแรงมากขึ้นเราเห็นคนที่ไปใช้สารเสพติดมากขึ้นเราเห็นคนที่จิตตกมากขึ้นมีความเครียดวิตกกังวลป่วยเป็นโรคจิตโรคประสาทมากขึ้นพึ่งพาสารเสพติดยาเสพติดมากขึ้น เพราะนั้นเราจะต้องมีสตินะครับเราเป็นชาวพุทธนะใครที่ติดตามช่องผมเนี่ยผมบอกเลยว่า ในท่ามกลางวิกฤตเนี่ยศีลธรรมนี่สำคัญที่สุดเลย สำคัญที่สุดเลยที่ต้องเอามาสู่ในใจ นะอันนี้สำคัญจริงๆเป็นเบอร์หนึ่งเลย ถ้าใครมีศีลธรรมมาในจิตใจเนี่ยก็ได้รู้ว่านะควรจะบริหารจัดการชีวิตอย่างไร นะครับในท่ามกลางวิกฤตแบบนี้วิกฤตทางเศรษฐกิจการเงินนะวิกฤตปากท้อง นะการทำมาหาเลี้ยงชีวิตการดูแลตัวเองและครอบครัวเนี่ยเราจะได้ นะเขาเรียกว่ามีคุณภาพจิตที่ดีมันไม่ตกไปในจิตที่เสื่อมนะจิตที่เป็นโรคจิตโรคประสาท โรคเครียดนะครับหรือว่าไปในทางทุจริตคอร์รัปชันการโกงกินทุศีลอันตรายมากนะครับในยามวิกฤตนี้นะครับจึงเล่าสู่กันฟังนะครับในสิ่งที่ผมมองเห็นว่าศีลธรรมในใจคนส่วนใหญ่จะลดลงจากวิกฤตเพราะฉะนั้นท่านพึงระมัดระวัง รับมือให้ดีมีสติปัญญานะครับนะระมัดระวังในสถานการณ์ต่างๆเช่นนี้นะครับนะจนกว่าสถานการณ์ต่างๆเหล่านี้จะคลี่คลายแล้วทุกอย่างก็จะกลับมาดีขึ้นนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ